สวัสดีครับอยู่กับผมดั้มซิ่งแดนอีสานครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม รถเฮียเป็นไรอีกรถเฮีย
ฝ่าอะไรไฟไหนมาดูดู เอาเพราะแต่เพราะแต่มีไฟบ้าอย่างไงไฟดูดกันเราไฟนี่เลย นั่นเราไฟไฟดูดอ่ะ
เป็นไรเฮีย
ฮะ
เป็นไร
นักแต่มันอะไรรั่วยังไม่รู้เนี่ยรั่วตรงไหนไม่รู้เลย
เฮ้ยมันโดดฉีดออกไปดิเนี่ยเฮ้ยมันไปหาทุกโลได้เลย
ก็นี่
ตอนนี้ถึงอยากรู้ว่ามันพูดตรง
ชุ่มเลย
หรือว่าหรือว่ารั่วลมมันตีวะมันมีลมมันตี
ไหน ถ้ามันสตาร์ทเครื่องได้มันรู้แน่เลย
มันตายไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
ที่โตตรงไหนวะ
ดีก่อนฮะ
ที่โตตรงไหน
ตัวน้อย
อย่าไปใจดำนะเคยดำเคยดู
เฉพาะเลยว่าหายไปไหนเนาะ
หัวใหญ่ แล้วนี่อะไร
อ้าวทีมงานติวมาไม่ใช่ดิจอดอยู่เลย
มา
ไปไหนเลย
ไปเขียนเลข
ฮะ
ไปเขียนเลขว่ะ
เขามาขายหวยนี่
เขามาดูงาน
โอ้
นี่แกอยู่ไหน
สอสังฆรักษ์
ไปไหนมา
ขับรถพี่อุ้ย
มาวิ่งอีกนะ
จัก
ได้ผมไม่จอดอยู่ตรงนี้
เสียหนูเขาโทรตาม
เอาอีกแล้ว
ตามมาซื้อหวยนะ
หนูจะซื้อหวยแล้ววะ
นั้นยอดจีนะ
จีไดนี่
ที่ไหน ที่พลาดมาหา
นะ
ที่เฉพาะตัวน้อย ที่ตัวน้อยนะไม่ใช่ที่ตัวใหญ่นะ
โอ้เขามีน้ำเย็นกินได้เด้นี่
นี่ มีเทียบเลย
ตัวน้อย นี่ตัวน้อยเส้นไหนเส้นเดียวโอ้ยบนล่างนี่
เออ
เบอร์เบอร์สีน้อยสีเหลืองกับสีแดงบนล่างน่ะ
เออ
เออจำมา
ยกเก้ามา
เราไม่จะยิงป๊อปป๊อปใช่ไหม
เออ
โอ้ ดันขึ้นไปข้างบนน่ะถอยหลังขึ้นแหนบหลั่นเลยน่ะ
มันวิ่งเลย
มือสั่นมุนชาเลยผม
อ้าวเป็นอีกแหละ ไม่ก็อีกแหละ
ไม่ได้หรอก
แล้วเมื่อกี้
ลูกพี่มึงมาหาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
พี่อุ้ย
เมาเหรอวะมึงเลย
เมาดอกมากับพี่อีก
งั้นมาตู้สายให้ทุกคน สตาร์ทไปติด
ตามไม่ติด
วันนี้คือเหนื่อยนะโอ้
เสื้อตามเวลาเลยนะ
แย่เลย กูว่าเมาไหน ถ้างั้นไหมครับรถมาเล่นหน่อยเดี๋ยวมาชวนกูกินเหล้าหาเลย แต่อยู่สองคนไม่ได้ดอกสองคนเด็ก งดวันเลย
เมียมาได้เลย
เหมือนกันดูว่าเดี๋ยวข่าวขับรถชนกันผ่านนี้ดู
<laughs>
กำลังกำลัง
โอ้เหนื่อยกันน่ะ
เมื่อวานกูอย่างล่าน่ะ
นี่
ล่าคนคนเขนน่ะ สองเที่ยวติดสองเที่ยวติด
หมอรองน่ะ เครียดสารเลยเหรอ
โมอยากกลับบ้านเลยหวาน
<laughs> โอ้นั่นเหรอโอ้
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเด่นไง
ไม่ใช่ลูกพี่เดินมาแท็กรุดอีกเด้อ
พี่กูบอกให้ไปขึ้นบนนู่น
โอ้ดูโซพี่เนยดูโซ <laughs> นี่ตอนวิ่งมาวันแรกนะกระตอดน่ะกระตอดหนาวน่ะ เปลี่ยนแค่เลียใหม่ตอนไหนแค่เลียไม่มีน่ะ
รถไปไปรถไป
เฮ้ย หนาวเนี่ยควรออกพอควรออกจมูก
ไปเลยไปเลย
ในมือไม่เห็นลุงล่ะ
โอ้ไม่ได้เข็มต่อตะเคียนมาหรอมานี่
<laughs> โอ้โห ไม่ได้ตอนตะเคียนมารถ พังเลย เนี่ย น้ำมันเลยที่นี่ น้ำมันหลายโพดหรือเปล่าเริ่มก็พุ่งออก
ลงดำมาก่อนลงดำก่อนมา
โอ้ กินน้ำมันเลยดิ ลองเหยียบสิ มันโยกหัวไม่ได้เนาะ
ไม่ต้องรับเครื่องนะ
นี่นะมันมันเนี่ยนี่นี่นี่มันรั่วแถวๆนี่นะนี่
อะไร
น้ำมัน
มันรั่ว
นี่นะ รอยหน้ามัน
เหมือน เหมือนสายอะไรไปถูอะ แต่น้ำเชื่อมเขาเลยว่ะ ไหนลองดู
นี่นะตัวนี้นะ
มันเหมือนแต่น้ำเชื่อมมันถูอะไร
เอาแล้วเพิ่งเลยเพิ่งเข้าไป
โอ้ อยู่บ้านสอง ได้มาแค่สี่
โอ้นี่มันตัว
ขามามากไม่ไหว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ใช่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 ที่นี่ไหมเนี่ย
โอ้หลวดสายหลวดสาย
สายสายแป๊บนี่
เออ
ไอ้บนที่สายสลิงถูนี่ มันสายสลิงถูนี่
เออ โอ้หลวดแบบ
สายสลิงมันเป็นสายอะไรวะนั่นวะ เดี๋ยวดูจับมาใส่กูแล้วนั่งห้องดำกู
สายถึงดับเลย เออหัวแบบหัวแบบ
ไปไปเขาของกันนี่
เออ
ไม่ไอ้สายสลิงมันถูอ่ะใช่ไหม
สายถึงดับมันถู